ก็เพราะว่าถ้าหน้าเฟซเนี่ยถ้าลงอะไรแบบไร้สาระเอายอดคนดูเนี่ยรู้สึกจะ happy รู้สึกจะโอเคเนาะแต่ถ้าลงอะไรที่มันมีสาระเมื่อไหร่เนี่ยนะครับคนไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอยากดูมันแสดงให้เห็นว่าเพื่อนๆที่ติดตามผมในเฟซเนี่ยเป็นคนที่
รสชาติคลิปวันนี้สาระห้าบันเทิงศูนย์ความฮาหนึ่งจ้า
สวัสดีครับพบกับผมกานต์ จิ๊กโก๋ตัวบทครับสำหรับคลิปคลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่เดิมแล้วว่าเมื่อไหร่กัญชาเนี่ยนะครับใกล้จะปลดล็อกเนี่ยนะครับผมจะทำคลิปอธิบายรวมสรุปให้ฟังนะครับก่อนอื่นผมต้องบอกว่าคลิปนี้ผมจะไม่ลงหน้า Facebook ของผมนะครับผมจะลงแค่หน้าเพจแล้วก็ YouTube ซึ่งเปิดขึ้นมาใหม่นะครับสดๆเลยนะครับก็เนื่องจากมันถ้าลงหน้าเฟซเนี่ยมันเป็นการไปเปลืองพื้นที่ในการไร้สาระของผมนะครับหน้าเฟซก็จะไร้สาระอย่างเดียวเลยอ่าก็เพราะว่าถ้าหน้าเฟซเนี่ยถ้าลงอะไรแบบไร้สาระเอายอดคนดูเนี่ยรู้สึกจะ happy รู้สึกจะโอเคเนาะแต่ถ้าลงอะไรที่มันมีสาระเมื่อไหร่เนี่ยนะครับคนไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอยากดูมันแสดงให้เห็นว่าเพื่อนๆที่ติดตามผมในเฟซเนี่ยเป็นคนที่ ไม่อยากเครียดครับเป็นคนไม่อยากเครียดไม่อยากจะซีเรียสอยากจะเฮฮาสนุกสนานนะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาไล่ไทม์ไลน์สั้นๆให้ฟังแล้วกันจริงๆเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็คือตั้งแต่ประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับออกมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับเขามีการโต้เถียงกันนะครับตามมาตรายี่สิบเก้าวงเล็บห้าเนาะว่าเออกัญชาเนี่ยยังเป็นยาเสพติดให้โทษหรือเปล่าโดยนักการเมืองกลุ่มหนึ่งก็บอกไม่มีแล้วไม่มีเขียนคำว่ากัญชาในประมวลกฎหมายยาเสพติดดังนั้นจึงไม่เป็นแล้วยาเสพติดอ่ากัญชาปลูกได้เลยตอนนั้นเขาบอกงี้นะครับแต่ปปสบอกปลูกไม่ได้เพราะว่าอะไรพระราชบัญญัติให้ใช้เนี่ยประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยเขามีนะครับบทเฉพาะกาลว่ากฎกระทรวงกฎระดับรองอะไรลักษณะเนี่ยนะครับถ้ายังไม่มีการออกใหม่เนี่ยให้ใช้ของเดิมไปจนกว่าจะมีการออกใหม่ใช่ไหมครับดังนั้นกัญชาเนี่ยมันอยู่ในกฎกระทรวงของเดิมจึงเป็นยาเสพติดอยู่สุดท้ายครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับก็มีการออกกฎกระทรวงว่าด้วยการระบุชื่อยาเสพติดประเภทห้าเดี๋ยวผมนำขึ้นหน้าจอให้ดูแล้วกัน ครับก็เมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็มีประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรื่องระบุชื่อยาเสพติดประเภทห้าพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมขออนุญาตรวบรัดเป็นภาษาชาวบ้านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับเพราะถ้าพูดเป็นภาษากฎหมายเนี่ยงงแน่นอนนะครับเขาบอกว่าอะไรเป็นยาเสพติดบ้างหนึ่งพืชฝิ่นสองเห็ดขี้ควายอ่าสามสารสกัดทุกส่วนของกัญชายกเว้นสารสกัดดังต่อไปนี้นะครับสารสกัดที่มีปริมาณสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอลเรียกสั้นๆแล้วกันว่า ที เอช ซี แล้วกันมีสาร ที เอช ซี ในสารสกัดนั้นเนี่ยนะครับเกินกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสอง โดยน้ำหนักใช่ไหมครับเฉพาะที่ได้รับการสกัดจากพืชกัญชาหรือกัญชงที่ปลูกภายในประเทศก็จะเห็นได้ว่านะครับ ไอสารสกัดตัวเนี้ยมันจะต้องมีปริมาณไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสอง และต้องปลูกภายในประเทศจึงจะไม่ใช่ยาเสพติดใช่ไหมครับคราวนี้ผมสรุปให้ฟังตอนนี้ก่อนละกันว่า ประกาศตัวนี้นะครับเขาจะมีผลนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบวันนับตั้งแต่วันที่ประกาศลงราชกิจจานุเบกษานะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาลง เซ็นประกาศตัวเนี้ยแปดกุมภาพันธ์ใช่ไหมครับแต่ไปลงราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์ถ้านับเลขกลมๆนับเลขกลมๆกัญชานะครับจะไม่เป็นยาเสพติดเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบห้าและประมวลกฎหมายอาญามาตราสองบอกว่าอะไรครับประมวลกฎหมายอาญามาตราสองวงเล็บสองครับเขาบอกว่าถ้ากฎหมายที่บัญญัติไว้ภายหลังเนี่ยที่ได้บัญญัติเนี่ยการกระทำนั้นไม่เป็นความผิดให้ผู้ที่กระทำความผิดนะพ้นจากการที่เป็นผู้กระทำความผิดและถ้าได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วให้ลงโทษให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดถ้ารับโทษอยู่ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลงอ่ะพูดภาษาชาวบ้านแล้วกันกฎหมายตอนแรกเนี่ยนะครับตอนที่กระทำความผิดเนี่ยมีโทษแต่พอกฎหมายออกมาใหม่ในระหว่างผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำเลยก็ตามเนี่ยเฮ้ยเขาก็บอกว่าไอ้ที่ทำอ่ะมันไม่เป็นความผิดแล้วก็ให้สิ้นสุดการลงโทษว่าง่ายราชทัณฑ์ต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาโดยการยื่นคำร้องต่อศาลสั่งให้ปล่อยตัวนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนเนาะให้ย้อนกลับไปดูประกาศเมื่อกี้ก่อนเราก็จะเห็นได้ว่าเขาบอกว่าอะไรที่เป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าใช่ไหมครับโดยเฉพาะกัญชาเนี่ยเขาบอกว่า สารสกัดที่มีปริมาณของสาร ที เอช ซี เนี่ยเกินกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสอง เห็นไหมถ้าสมมติเป็นน้ำมันกัญชาหรืออะไรก็ตามที่ตอนโดนจับในสมัยนั้นเนี่ยนะครับมันมีสาร ที เอช ซี เกินกว่าร้อยละ ศูนย์จุดสอง นี่ก็ยังถือว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าอยู่และทั้งนี้ทั้งนั้นครับเฉพาะที่เป็นกัญชาหรือกัญชงที่ปลูกภายในประเทศนะครับถ้าสารสกัดตัวนั้นน่ะเอาเข้ามาจากต่างประเทศเช่นน้ำมันกัญชาจากประเทศลาวแล้วมาโดนจับในประเทศไทยเนี่ยกฎหมายในภายหลังยังกำหนดว่าเป็นความผิดอยู่สำหรับคำถามที่ถามว่าหลังวันที่เก้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยชาวบ้านทั่วไปเนี่ยสามารถปลูกกัญชาที่บ้านได้เลยหรือไม่ก็ต้องตอบเบื้องต้นคร่าวๆว่าสามารถปลูกได้เลยโดยทางอย.เนี่ยนะครับเขาให้จดแจ้งผ่านแอปคำว่าจดแจ้งนี่ก็คือไม่ใช่การขออนุญาตนะเป็นการลงทะเบียนแจ้งอะว่าง่ายๆนะครับผ่านแอปพลิเคชันแล้วก็สามารถปลูกได้ปัญหาที่ผมกลัวที่สุดนะครับก็คือว่าบางคนคิดว่ากัญชาเนี่ยเมื่อไม่ใช่ยาเสพติดแล้วนะครับสามารถทำอะไรก็ได้เช่นนำไปสกัดเป็นน้ำมันนำไปต้มน้ำกัญชาขายอะไรก็ตามเนี่ยต้องระวังให้ดีเพราะว่าจะมีกฎหมายอีกหลายตัวที่เกี่ยวข้องเช่นพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรเนี่ยใช่ไหมครับถ้าคุณเอาน้ำกัญชาไปต้มหรืออะไรกรอกใส่ขวดบรรจุภัณฑ์อะไรเงี้ยต้องขออนุญาตอย.นะครับต้องระวังให้ดีนะไม่ใช่ว่าเสรีเดี๋ยวจะมีปัญหาแบบพืชกระท่อมเนาะที่แบบว่าเฮ้ยไหนพืชกระท่อมไม่เป็นความผิดแล้วทำไมต้มน้ำใส่ขวดแล้วโดนจับเขาเขาจับตามพรบเนี่ยผลิตภัณฑ์สมุนไพรและพรบอาหารก็ต้องลองศึกษาแล้วก็ขออนุญาตกับอย.ให้ดีสิ่งที่ผมกลัวและระแวงที่สุดครับเพราะว่าผมกลัวชาวบ้านจะเข้าใจผิดในอนาคตครับเนื่องจากผมทราบข่าวจากการติดตามข้อมูลมาว่าทางอย.เนี่ยนะครับเขาเสนอร่างนะครับพระราชบัญญัติ กัญชากัญชงครับซึ่งในนั้นน่ะจะมีรายละเอียดต่างๆเยอะเลยแต่ยังยังไม่ได้ผ่านอ่ะยังไม่ได้ผ่านสภาออกมาเป็นพระราชบัญญัตินะครับมันลักษณะคล้ายๆกับว่าเขาห้ามนำไปใช้ในการสันทนาการยกเว้นพื้นที่เฉพาะแต่กฎหมายตัวนี้ยังไม่ออกนะห้ามขายให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดหรืออะไรลักษณะเนี้ย ซึ่งผมไม่เห็นด้วยผมเห็นควรว่าถ้ามันปลดล็อกเมื่อไหร่เนี่ยกฎหมายมันสมควรจะออกมาพอดีและทำความเข้าใจกับชาวบ้านในคราวเดียวกันไม่ใช่ปล่อยให้ชาวบ้านปลูกขึ้นมาแล้วใช้เรียบร้อยแล้วเพราะตอนเนี้ยพรบไม่ออกเนี่ยใช้สันทนาการเนี่ยหลังวันที่เก้ามิถุนายนก็ไม่เป็นความผิดแต่อยู่ๆก็มาออกกฎหมายอีกเฮ้ยเป็นความผิดแล้วมันจะเป็นปัญหากับผู้ปฏิบัติเช่นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจทันทีเลยนะครับที่ว่าชาวบ้านเขาไม่เข้าใจอ่ะและคุณจะไปโทษชาวบ้านเขาไม่ได้นะเพราะว่าชาวบ้านก็ไม่ได้เรียนกฎหมายก็ไม่มานั่งติดตามเขาก็จะงงอ่ะเฮ้ยตอนแรกบอกไม่เป็นความผิดเว้ยอยู่ๆมีกฎหมายออกมาใหม่แล้วก็เป็นความผิดแล้วบางเรื่องเงี้ยเออปวดหัวเลยนะครับสมควรจะออกพร้อมกันแต่มันออกไม่ทันเพราะระเบียบทางราชการอย่างไรก็ก็ว่าไปอ่ะแต่ผมกลัวเกรงว่าจะเกิดปัญหาขึ้นในอนาคตอ่ะแล้วสุดท้ายนะครับก็รอหลังวันที่เก้าเนาะวันนี้อย่าเพิ่งรีบปลูกนะครับแล้วก็ในส่วนของใครที่โดนข้อหาครอบครองหรือจำหน่ายอะไรก็ตามนะครับก็โชคดีแล้วครับออกมาจากทัณฑสถานนะครับแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะครับก็วันนี้นะครับผมนำข้อมูลทั้งหมดมารวมสรุปให้ฟังก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังผมกานต์ จิ๊กโก๋ตัวบทสวัสดีครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ดับเบิลยู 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 จองพระ ดอท คอม เว็บไซต์ซึ่งการันตีราคาจองเว็บไซต์นี้ไม่มีบวก สนับสนุนการเดินทางโดยรองเท้าทีแทนดี้แบรนด์เนมแท้จากเกาหลีใส่ละเท่ใส่ละแซบถ้าไม่แซบอย่างที่โปรโมทขอให้พลาดลงโทษอย่างหนักนะจ๊ะ